The length of the pitch, carried his England form into his Manchester United shirt. Gudmundsson right hand side.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพกดวงมาดีหลังจับสลากประกบคู่ในศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยต้องปะทะมือกับชาร์ลตันแอธเลติก หลังจากการแข่งขันศึกคาราบาวคัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จบลงไปหมาดๆหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่า เฉือนชนะแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลไปได้อย่างหวุดหวิด 3-2 หลังจบเกมการแข่งขัน ก็ได้มีการจับสลากประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทันที โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบ 8 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลคาราบาวคัพหรือลีกคัพอังกฤษ ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจองานเบา ได้เล่นในบ้านพบกับชาร์ลตันแอธเลติก ทีมจากลีกวัน ที่พลิกชนะดวลจุดโทษไบรตันมาในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งการแข่งขันจะอยู่ในช่วงสัปดาห์วันที่ 9 เดือนมกราคมปีหน้า สรุปผลจับสลากคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศดังนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบชาร์ลตัน เซาแธมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอตทิงแฮมฟอเรสต์พบวูแฮมตัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเลสเตอร์ซิตี้